คุณเห็นอะไรไหมครับ มาผมพามาดู นี่ครับ เราเห็นอะไรครับ เราเห็นตูดครับ เราเห็นตูดครับ เขากำลังทำงานบนที่สูง แล้วก็ไม่มีอุปกรณ์การตกเลย แล้วผลที่ตามมามันจะเป็นอย่างไรครับ
จากการศึกษาในกรณีเสียชีวิตเนื่องจากตกจากที่สูง ซึ่งจัดว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยครับ โดยเฉพาะในงานก่อสร้าง และมีข้อมูลเพิ่มเติมมาว่า 1 ใน 3 ของคนที่ตกจากที่สูงตาย 100% ครับ ดังนั้นคำถามที่ผมอยากจะถามก็คือว่าเราอยากเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่า วิธีง่ายๆเลยครับ ในการที่จะป้องกันอันตราย ไม่ให้เราเสียชีวิตจากการตกจากที่สูงก็คือต้องมีราวกันตก สวมใส่อุปกรณ์กันตกครับ รวมไปถึงจัดสภาพแวดล้อมให้มันสะดวกและมีความปลอดภัย อย่าลืมประเมินอันตรายทุกครั้งก่อนปฏิบัติงานนะครับ